ตั้มเดี๋ยวลงมากินเนื้อย่างกัน เดี๋ยวเขาย่างเนื้อเดี๋ยวเดี๋ยวมาเรียก
ทุกคนครับตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นนะครับ เราจะไปเยี่ยมบ้าน ห้องครัวใหญ่ของเรา <laughs> ครับ อืม บ้านนี้เป็นไงบ้างครับ กำลังดีเหรอครับ
กำลังดีอากาศกำลังดี
อากาศกำลังดีนะครับ ครับยกไปเรื่อยๆนะครับยกไปเรื่อยๆนะครับ ครับ
แม่ครัวแม่ครัวรับคำ รับคำรับคำแม่ครัวเตรียมงาน
ตอนตอนนี้ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างเนี่ยแต่ว่าใส่เสื้อกันหนาวแล้ว
เย็นเย็น
เย็นเย็นนะ อ่ามันจะค่ำแล้วครับ
ครับ ดีอากาศดีอากาศดี
ครับผม ไปดูกันนะครับว่ามื้อเย็นวันนี้อาหารมีอะไรบ้างนะครับ โอ้โห
ให้ซิมก่อน
ฮะ ให้ซีมก่อนวะ
เขาเอิ่นว่า
ฮะเอิ้นว่าหยังเอิ้นว่าหยังเอิ้นว่าหยัง
เดือน
ฮะ
ลาวออมเดือน
ลาวอ้อมเดือนโอ้มาสั่นซีมมึงก่อนดู โอ้โถ จุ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 
ครับพ่อ
อืม
พอดีเนาะ
คัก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 
แซ่บ น้ำจิ้มแซ่บป่ะ
แซ่บหลายๆอือหือ สุดเลยครับ เนื้อย่าง เสือห้องไห้ อ่าเสือร้องไห้นะครับ แล้วก็ เนื้อน้ำตก แม่ครัวเรา ตรวจตรวจเลย ถ้าขนาด
เอา medium rare นะ
ฮะ
medium rare
ได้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 
medium rare
ใช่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  เอามากกว่านั้นไม่ได้นะครับมันเหนียว
อันนี้หมักสับปะรดนะเนี่ย
แล้วครับถึงว่าถึงนุ่มๆครับ เป็นไงครับครอบครัวนี้กำลังเจียวจ้าวกันใหญ่เลย
เจียวไข่
เจียวไข่ อ่าเจียวไข่นะครับ เดี๋ยวได้กินไข่เจียวกันเดี๋ยวกำลังลงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ดูก่อนดูก่อนดูก่อนอ่าอ่าแล้วครับอือร้อนยังร้อนยัง อีกนิดหนึ่งนะครับ อ่ามาแล้วจวดจวด โอ้โห ไข่เจียวนะครับ
นี่ค่ะ
อ่าฮะ เดี๋ยวทานไข่เจียวกันครับเมนูหนึ่งนะครับ ครับสุดเลยเอามีข้าวผัดมีข้าวผัดอีกนะครับ มีข้าวผัด ครับ
โอ้
<laughs> ชิมครับชิมชิมครับให้ชิมครับให้ชิม เป็นไงครับ
แซ่บ
แซ่บอีหลีเด้อ ครับ
โนเนื้อ
ฮะ
โนเนื้อ
โนเนื้ออ่าโอเคครับทางโน้นเป็นไงครับทางโน้นครับ โอ้โหเบียร์ลาวว้าเบียร์ลาวเบียร์ลาว หวานหวานโอ้โหบรรยากาศนี่สุดยอดเลยครับ ตอนนี้ก็
ไปหนึ่ง
ห้าโมงกว่าหกโมงนะครับ
ไปสอง
อากาศนี่ชิลมากเลยเป็นภาพบรรยากาศของครอบครัวเอเวอเรสต์ไทยแลนด์นะครับ อยู่น้ำตกตาดม่วงครับ สุดยอดเลยครับ อ่า หลายๆท่านนะครับสนใจที่จะเดินทางมาตรงนี้นะครับ ตอนนี้ท่านประธานนะครับท่านสุขสมรศรีหาเทพท่านเปิดแล้วนะครับ ให้ทุกคนสามารถที่จะมากางเต็นท์ได้ นะครับ โดยประเดิมด้วย เอเวอเรสต์ไทยแลนด์นะครับ ครับตอนนี้ก็ เพื่อนๆนะ <laughs> กำลังชิมครับชิมครับเนื้อน้ำตกครับ นะครับอาจจะไม่มีลาบนะครับวันนี้มีแต่น้ำตกครับ สุดยอด นะครับ แม่ครัวเรา อ่าเดี๋ยวนะ สักพักก็คงจะล่องล่ำลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเพราะว่า เราจะกินข้าวกัน <laughs> นะครับติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับสบายดีเด้อ สนับสนุนการเดินทางโดย